เมนูสุดอินฟินบินทะลุฟ้ากับผมบาสคอนเนอร์ไม่เชิง confirm 150,000คงไม่มีแสนเดียวเดี๋ยวจัดให้ สำหรับวันนี้นะครับก็ไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนอย่างบอร์นมัธนะครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลนะล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสกอร์0-1ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่น 5 หลังชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นดูจากฟอร์มแรกก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์และมาตรฐานที่ดีเลยแหละครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมาก็จะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามไม่ว่าจะเป็นซาลิบาดีแค่ไลท์สเตอร์ลิงและหน้าเป้าอย่างทอสซามาชมทีมเยือนอย่างบอร์นมัธบ้างนะครับและล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอให้กับแมนยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-1ในลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่น 5 หลังชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นดูจากฟอร์มเนี่ยก็ยังผิดรูปผิดรอยไปเยอะครับเมื่อเทียบกับกลางฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมา list ตัวหลักเนี่ยจะเต็มไม่ว่าจะเป็นอดัมไคลเวิร์ดและหน้าเป้าอย่างอีวาลิซอนส่วน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนับตั้งแต่ปี 2023 5 นัดหลังที่ดวลกันล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยที่สามารถเก็บชัยไปถึง 3 นัดส่วนบอร์นมัธเนี่ยก็สามารถเก็บชัยได้แค่ 1 นัดเท่านั้นถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มณปัจจุบันต้องบอกกันเลยว่าทางด้านฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าทุกๆอย่างเลยส่วนด้านทางของบอร์นมัธณปัจจุบันต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยแนวรับค่อนข้างมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยด้วยกระแสและเงื่อนไขที่เปิดมาให้มองบนปีนเสาไฟในแค่2เสาไฟฟ้าครึ่งเท่านั้นแนะนำมองบนปีนเสาไฟเต็มกราฟได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ